บ้านหลังเดิมที่อบอุ่นที่เคยรักเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองอย่างที่บอกก็รู้สึกดีอะค่ะ รู้สึกว่าเอ่อทีมงานก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี แล้วก็เอ่อบทที่ได้รับเนี่ยก็ได้รับจากเอ่อคนเขียนคนเดิมที่เคยเล่นจนเป็นละครอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอ่อรู้สึก อบอุ่นรวมๆแล้วอบอุ่นดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาก็ต้องขอขอบคุณ Media Studio ด้วยที่แบบ ดึงน้ำผึ้งกลับมาช่องเจ็ด
ที่พูดถึงตอนนั้นมนต์รักลูกทุ่ง
<laughs>
เล่า ดังใน moment นั้น้
โอ เลยโอ้โห
อ่าตอน
มันเป็นตำนานนะนั่นน่ะ
อ่าทานก็คือในตอนนั้นพี่พึ่งดังมาก
อืม
น้องๆรุ่นใหม่อาจจะเอ้ยอาจจะไม่รู้จักจริงๆในตอนนั้นเราเป็นนางเอกที่ดังมากจำ moment ในตอนนั้นเป็นยังไงคะ
เอ่อ moment ในตอนนั้น moment ในตอนที่เล่นมนต์รักลูกทุ่งแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ่อเราเราอิ่มตัวเลยอะค่ะคือ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะ เดินหน้าตะเกียกตะกายไปไปสูงกว่านี้หรืออะไรกว่านี้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เอ่อเป็นผลตอบรับจากละครเนี่ยมันมันทำให้อยู่ดีๆเราก็แบบ ติดขึ้นลมบนไปเลย มันเหมือน พอแล้ว ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเมื่ออายุประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ
อ้าวทำไมตอนนั้นในวัยนั้นที่น้ำผึ้งถึงรู้สึกว่าเฮ้ยอิ่มตัวทั้งๆที่มันเป็นจังหวะที่
มันเหมือนกับละครดังมากจนกระทั่งมันพลิก พลิก วันเนี้ยเป็นคนคนหนึ่งอีกวันหนึ่ง กลายเป็นแบบน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ซึ่งซึ่งเป็น นางเอกเบอร์หนึ่งอะไร
อ่า
ไปซึ่งเราก็งงไปเลยอะค่ะ
คือตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทันแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออที่เราเข้าวงการมาเนี่ยเรารอวันนี้ไม่ใช่หรอแต่วันนี้มันมาถึงเร็วจังเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อิ่มตัวตั้งแต่มนต์รักลูกทุ่งเลย
ใช่อิ่มตัวเลยแต่ว่าเรื่องต่อๆมาเนี่ยเราก็เลยเล่นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะดังหรือไม่ได้ต้องการอะไรเหล่านั้นแล้วแต่ว่าเราต้องการจะ ฝึกฝีมือเรามากกว่ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ได้บทยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่จนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นพี่น้ำผึ้งยืนระยะในวงการ
ยืนระยะ
<laughs> ยืนยาว
<laughs> ยืนยืนยาว
ได้เห็นผลงาน อยู่ตลอด
ๆใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าจะไม่ออกด้วยนะท่าทางจะไม่ออกนะ เพราะว่าก็ตกหลุมรักการแสดงไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราแสดงเนี่ยมันมันได้ปลดปล่อย ความสามารถปลดปล่อยเอิ่มจิตวิญญาณของตัวละครซึ่งมันเหมือนงานศิลปะอะค่ะที่เรา เอามาบรรเลงให้คนดูได้ชิมได้ชมกันแล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่งดงาม แล้วก็รวมถึงว่าในละครแต่ละเรื่องเขาก็จะมี เอ่อ คุณค่าของเขา เราก็ได้มอบคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนดูให้กับสังคมด้วย ก็เป็น เป็นอะไรที่ตกหลุมรักการแสดงตรงนี้
วงการบันเทิงในในยุคก่อนกับในยุคเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันมันแตกต่างกันยังไง
โอ้ วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ ต่างกันเหรอคะ ก็ในยุคก่อนจะ จะเหมือน เอ่อ ดาราจะอยู่ อยู่ดังนานกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะถ้าดังก็ดังเป็นคนๆไปเลย แล้วก็ดังกันยาวๆ เป็นแบบเป็นสิบปี เป็นยี่สิบปี แต่ว่าสมัยนี้เหมือนแบบดังเร็ว แต่ว่ามีคนขึ้นมาดังใหม่
มันไป
ซ้ำๆกัน
ไปไว
ดังเร็วแต่สั้นดังเร็วแต่สั้น
เหมือนมาเร็ว
แต่ แต่ดังมาเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันก็แตกต่างกันตรงนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน
อย่างการทำงานหามรุ่งหามค่ำสมัยนั้นกับตอนนี้
สมัยนั้น โอ้โห สมัยนั้นนี่
อันไหนโหดกว่ากัน
อะไรโหดกว่า
ยุคไหนโหดกว่ากัน
ยุคนั้น ยุคนั้นโหดกว่าเยอะ คือกล้องหรือว่า เอ่อ อุปกรณ์ทางการถ่ายทำเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทันสมัย ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราอยู่ดึกๆ เราก็ต้องเล่นในป่า จริงๆ เราก็ต้องนอนกับพื้น นอนกับ เสื่อ แล้วก็ไฟก็จะสาดเข้ามาที่หน้าเราแบบแรงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ เอ่อ ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ล้ามาก แต่ว่ามันเป็นการฝึกความอดทน อืม พอผ่านยุคนั้นมาได้ พอมายุคนี้ โอ้โห
ยิ้มเลยจ้ะ
โอ้โห เด็กยุคนี้เธอแบบสบายเกินไป อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างที่บอกว่าพอพูดถึงพี่ผึ้งผู้กำกับผู้จัดก็อยากได้แบบบทที่ยากถ้าพูดถึงยากการใช้ inner ต้องเป็นพี่ผึ้งเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็
รู้สึกไงว่าแบบแฟนคาดหวังว่าถ้าเป็นบทที่มันต้องใช้ inner ต้องเป็นพี่ผึ้ง
ก็รู้สึก เอิ่ม ภูมิใจนะคะ ที่เวลาที่มีใคร นึกถึงแต่บทยากๆเนี่ย <laughs> ก็จะให้น้ำผึ้ง บทง่ายๆไม่เคยได้แล้ว ไม่มีมาเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็แสดงถึงว่า เออ เขาเห็นศักยภาพในตัวเรา แต่เราเองเนี่ยก็ต้องทำให้คุ้มค่าที่เขามองเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องเมืองแก้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ความสามารถของน้ำผึ้ง คือในตอนแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบ เออ บทอาจจะเข้มข้นประมาณหนึ่ง แต่ตอนหลังเนี่ยมัน มันขยี้หัวใจเลยค่ะ แล้วมันก็นิ่ง แล้วมันก็ลึก แล้วมันก็ สปอยไม่ได้
จะจบแล้วนะอีกนิดเดียวจะจบ
เออ สปอยไม่ได้แล้ว
พี่ผึ้ง ที่ที่คือดาราจะต้องไม่ได้มีอาชีพเดียวจะต้องมีธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีธุรกิจ
มี
ใช่ค่ะ
ด้วย
ก่อนหน้านี้ก็เอิ่มเอาจิวเวลรี่ที่สะสมไว้นะคะ ก็มีจิวเวลรี่หินอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Aroma Therapy เป็น ณัฐริกา Health and Beauty ซึ่งก็จะมีลายเป็นแบบว่าลาย Aroma Therapy ลายเป็นแป้งพัฟลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะ launch ออกมาเรื่อยๆ เป็น ณัฐริกา Health and Beauty ก็สามารถจะติดต่อได้ทางไลน์ ณัฐริกา Official ค่ะ
อันนี้คือเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำยังไงคะหรือเป็น
ตั้งใจทำแต่ว่า
เป็นความชอบหรือว่าอะไรคะที่ที่อยากทำ
ตั้งใจทำด้วยความชอบด้วยที่เราอยู่ในสายแบบ เราก็แต่งหน้า beauty อะไรของเราอยู่แล้ว แล้ว Aroma Therapy เราก็ทำในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงระยะสุดท้ายเออไม่ใช่ระยะสุดท้ายขอโทษ ในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียง แล้วเขาก็ได้กลิ่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาไม่ได้กลิ่นเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความภูมิใจที่เราได้ทำออกมา จะบอกว่าทำแล้วได้กำไรหรือเปล่า ไม่ได้กำไร แต่ทำเพื่อที่จะได้ทำ
เป็นความชอบล้วน
เป็นความชอบเป็น passion ค่ะ แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นคุณค่าในชีวิตน่ะ อืม
ก็คือเหมือนได้ช่วยคนอื่น
ได้ช่วยคนอื่นได้ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกมีความสุขผ่านกลิ่นที่เราสรรสรรสร้างเอ่อรังสรรค์มาค่ะ
แสดงว่าพี่น้ำผึ้งก็ศึกษามาแล้วใช่ไหมคะพี่
มา
ศึกษามานานแล้วค่ะ เป็นสิบปีแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลคณะแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ซึ่งถ้ามีเวลาก็ก็จะได้ไปอีกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนกลิ่นใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วกลิ่นนั้นก็ถูกบันทึกสูตรในโรงพยาบาลอ่าพร้อมที่จะส่งต่อให้กับรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่ว่าในเรื่องของการแสดงพี่น้ำผึ้งก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
การแสดงไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งทำธุรกิจแล้วก็ยังไม่ทิ้งการแสดงนะ ยังติดต่อมาได้นะ
อ่า ก็เรียกว่าทำควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากค่ะ